ยังอยู่กันที่ในส่วนของภาคใต้นะเมื่อกี้เขาไปภาคใต้นะไปยังอยู่ที่จังหวัดยะลานะครับ
ใช่ค่ะอือฮึ
มีการขึ้นทะเบียนมังคุดในสายหมอกเบตง สินค้า จี ไอ ใหม่ของจังหวัดยะลาครับ นี่เลยนะฮะ กรมทรัพย์สินทางปัญญาครับ เขาขึ้นทะเบียนมังคุดในสายหมอกเบตง เป็นสินค้า จี ไอ ลำดับที่ สี่ ของจังหวัดยะลา ต่อจากกล้วยหินบันนังสตา ทุเรียนเสด็จน้ำยะลา และส้มโชกุนเบตงครับ มังคุดในสายหมอกเบตง เป็นมังคุดพื้นเมืองครับ ลักษณะผลกลมโต เปลือกหนาผิวมัน สีม่วงอมแดง เมื่อสุกเต็มที่จะมีสีดำ ขั้วและกลีบเลี้ยงสีเขียวปลูกในพื้นที่อำเภอเบตง และอำเภอทานโตจังหวัดยะลานั่นเองครับ
ด้วยสภาพภูมิอากาศที่ร้อนชื้นนะคะทำให้สภาพอากาศแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมคะหนึ่งวันเขามี สาม ฤดูนะ ในช่วงเช้าเขามีหมอก ในช่วงเที่ยงเขามีแดด ช่วงเย็นฝนตกค่ะ ก็เลยทำให้พื้นที่ที่ปลูกมังคุดสายพันธุ์นี้นะคะ มีมังคุดที่มีคุณภาพดีค่ะ เนื้อของเขานะคะ สีขาวปุยฝ้ายคุณผู้ชม ลักษณะเฉพาะตัวนั่นคือรสชาตินะคะ รสชาติดีมาก หวานนำเปรี้ยว ผู้บริโภคยอมรับเลยนะคะว่าส่งออกไปตลาดต่างประเทศสร้างมูลค่ากว่า หกสิบสอง ล้านบาท และเป็นสินค้า จี ไอ หรือสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์นะคะ ที่สร้างรายได้ให้กับพื้นที่นั่นเอง